ค่ะ มาทำไมอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
อ่ะออกแบบตอนนี้ละครพรุ่งนี้ตอนจบ
ใช่พรุ่งนี้ตอนจบแล้วตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆแบบ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะจบแล้วอ่ะ
เคลียร์คิวเลยไหมพรุ่งนี้ต้องแบบว่าเกาะติดหน้าจอ
พรุ่งนี้จะไปดูละครตอนจบพร้อมกันกับพี่ๆค่ะ
เออ spoil นิดนึงได้ไหมเพราะว่ามีหลายแบบว่าหลายคนพูดแบบว่าเหมือนพูดเหมือนไม่เหมือนกัน ตอนจบเป็นแบบไหน
ไม่ได้ เดี๋ยวโดนว่า
เอาเป็นว่าตอนจบอะยิ้มไหม
ไม่บอกค่ะต้องติดตาม
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์คนดูไหมฮะ สำหรับตอนจบ
เซอร์ไพรส์ไหมเหรอคะ เราว่า
ไม่มีหักมุมเนาะ
จะโดนดราม่าตามหลังหรือเปล่าเออ
เออ
โอ้แต่ทุกคนทักมาบอกว่าโดนหยุมหัวแน่ค่ะเยอะมากเลย
เออ
<laughs> เหมือนแบบตัดหักมุม
เออ จริงๆอันนี้เรื่องนี้คือเกินฝันเราไหมเพราะว่าเกินคาดเรามากไหม
จริงๆดีใจมากเลยค่ะแบบรู้สึกอบอุ่น ตัวละครลิตามันโดนด่าเยอะแหละแต่ว่าแบบหนูว่ามันคือ feedback ของแบบมันคือ feedback ละครอะ feedback คนดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมัน impact กว่าตอนกว่าแบบกว่าตอนหลายๆโปรเจกต์ที่ผ่านมาเพราะว่าความละครความแบบจำนวนคนดูเยอะแล้วแบบ เขาบอกว่าเรตติ้งก็ดีแล้วแบบคนก็ติดตามคนอินได้ดูไหมคะ
ดูค่ะ
เออ
ปลื้มไหมครับในฐานะเราเป็นนักแสดงแล้วมีคนชื่นชอบมากขนาดนี้
ปลื้มค่ะหนูว่าปลื้มที่คนติดตามแล้วแบบอินไปกับ ตัวละครมากๆแบบปามาคือถามเลยว่าอันนี้คือยังไงแล้วยังไงต่ออาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ หนูก็แบบไม่บอกเลยนะแบบทุกคนต้องดูเอง
เราเคยโดนพี่อันเรียกเข้าไปห้องเย็นเหมือนคนอื่นไหม
คืออะไรอ่ะ
โอ้เหมือน ห้องเย็นอะห้องดำห้องอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องเรียกไปปรับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยเราเคยโดนไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยจริงเหรอมันมีอย่างเงี้ยด้วยเหรอคะ
อ่าของพี่แอนคือผู้จัดสุดเนียบนะ
หนูว่าพี่แอนเขาเนี่ยเพราะว่าเขาละเอียดเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดแบบตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแบบการแบบ การแสดงของเราเงี้ยเขาแบบเขาให้ advice เราเยอะมากๆเพราะว่าอย่างผมหยิกๆของลิตาตอนแบบ7 ปีแรกพี่แอนเป็นคนคิดนะคะ
อ๋อ
อืม
แต่เป็นผมจริงเราไหม
ผมจริงค่ะหนูเหมือนใส่วิกเหรอหนูเสียใจนะหนูม้วนทุกวันเลยหนูม้วนเป็นชั่วโมงเลยนะหนูม้วนค่อยๆม้วนทีละเส้นเลยอะ
เออมันแบบ อ่า
พอมาเราทำงานละครแล้วรู้สึกชอบไหมครับกับการที่แบบพอ
หนูว่าหนูได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะค่ะรู้สึกสนุกถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะกับไปกองแล้วมันกลายเป็นแบบกองเป็นครอบครัวอะเพราะว่าเหมือนเราอยู่กันแบบเราโอ้ยโปรเจกต์พี่แอนก็เดี๋ยวโควิดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอะไรมันก็2 ปีอยู่นะคะแบบ
บรรยากาศเปลี่ยนไปมากไหมครับจากก่อนแล้วแบบทำแต่ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยน หนูว่าคนละแบบกันเลยความอบอุ่นคนละอย่างกัน
อันนี้คือคุกคีอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหม
นี่คุกกี้อยู่ด้วยกันเลยใช่
เพราะว่าไปถ่ายทำไกลด้วยเนาะสถานที่ต่าง
ใช่เอ้ย สถานที่ต่างออกแบบแบบไม่ค่อยได้ไปเหมือนตัวละครเราแบบอยู่ในเมือง คนตอนนี้เขาไปลำบากกันขึ้นดอยเดินตึ๊กตึ๊กอ่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านสบาย
ให้อยู่สบายลิต้าอยู่บ้านอยู่แบบร้านทำผมใช่ค่ะ
ปล่อยให้ ปล่อยให้มาริโออะไรเงี้ย ลำบากไปเนาะโดนน้ำเย็นๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่พี่อาถามทำไมไม่มาบ้าง
อ่า
แล้วในการร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างพี่ออกแบบพี่มาริโอ
ดีมากเลยแบบทุกคนแบบ คอยเตือนคอยแบบคอยบอกคอยชี้แนะอย่างแบบบางครั้งมันมีหลายซีนเลยที่แบบออกแบบพูดเร็วอย่างในเรื่องทุกคนจะบอก feedback ว่าเออแบบพูดเร็วนะต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบว่าเออขอบคุณนะคะเดี๋ยวแบบเอาไปปรับในแบบเรื่องหน้าที่ทำได้เพราะว่าอย่างพูดเร็วก็มีแบบเหมือนพี่ย่าก็แบบคอยบอกว่าเอ้ยอันนี้พูดเร็วเรายังฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยบอกค่อยๆนะแบบเหมือนแบบค่อยๆชี้แนะกันนะอืม
ก็ปรับกันไป
ใช่ค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไป
อ่ะเราก็มีคู่จิ้นเนาะแทนไทยในเรื่อง
ค่ะ
อะไรคะอะไรยังไงไป
ไม่จริงๆก็รู้จักกับป๊อปตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว ฮะ ไม่มี
ก็ยังมีการพูดคุยเล่นหยอกล้อกันหลังกองอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หยอกล้อ <laughs> ทำไมหน้าแดง
เออเป็นคู่จิ้นแล้วมาเป็นคู่จริงด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ใช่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 คนนี้ไหมที่บอกว่าแบบมีคนคุยอยู่เราคุยกับป๊อปหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้ไปถามป๊อปเร็ว
อ่ะแสดงว่าใช่
ไม่รู้
จริงๆป๊อปเขาเป็นคนนิสัยอะไรยังไงอะ
ค่ะ
กับป๊อปอะแทนไทยในเรื่องอะ
เอาในเรื่องหรือตัวจริง
อ่ะตัวจริงก็ได้
ตัวจริงป๊อปขี้อายขี้อายกับแบบถ้าแบบไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจริงๆแบบก็ซาซาผู้ชาย
เอาถามถึงความรัก
แต่ว่าดูแลดีน่ารัก
แล้วความรักเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆจริงรู้สึก
ค่ะ
เธอดูมีพิรุธอะออกแบบพอพูดถึงป๊อปอะ
เออ
ค่ะ
เธอดูมีพิรุธ
เออ
มันใช่ใช่ไหม
ไม่รู้
แต่ว่าก็คือคนคือแบบว่าคนที่รู้จักอะ
ใช่แถวๆนี้แหละแถวนี้แหละเขารู้จักกันแถวนี้แหละค่ะ
ป๊อปแหละ
ไม่รู้
จริงๆจริงๆรู้สึกกดดันไหมกับการที่แบบมีคนมาคอยถาม
หนูกดดันพี่ๆเนี่ยตอนนี้ หนูกดดันอะไรหนูกดดันพี่
ที่มีคนมาพยายามถามแบบว่าเออเป็นคนนู้นคนนี้หรือเปล่าอะไร
ๆเออไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า กดดันไหมนะ
แล้ว
แค่ไม่เคยตอบมัน
แต่เราไม่ค่อยมีเรื่องแบบข่าวคราวเรื่องความรัก
อืมไม่ค่อย
จริงๆเราไม่อยากเปิดหรือยังไงพี่อ๋อ
หนูว่าหนูไม่ได้ปิดแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเป็นอาจจะแบบยังแบบคุยกันอยู่เรียนรู้กันไปก่อนแบบบางทีเวลามันพิสูจน์ได้บางทีเวลามันพิสูจน์ไม่ได้
แต่ไม่ได้เป็นเพราะหมอดูทักว่าถ้าเปิดเราจะเลิกกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะหลายคนก็เป็นแบบนี้ ไม่เลย
ขอเพิ่มหมอดูบ้าง เผื่อจะ work
เอาใบ้นิดนึงได้ไหมว่าคนเป็นคนในวงการใช่ไหม
คนแถวๆนี้แหละค่ะ
คนแถวนี้
คนแถวนี้คือใคร
คือวันนี้ก็มาด้วย
ไม่มาไม่มาวันนี้ไม่มา
เป็นคนที่เรารู้จักกันแล้วเป็นคนที่เรารู้จักไหมหมายถึงว่าชาวเน็ตทุกคนรวมถึงพี่นี่ก็รู้จักใช่ไหม อักษรย่อมาเลยปอปาป่ะ
ไม่บอก
อันนี้คือคบหาดูใจกันมาระยะเวลานานเท่าไหร่
โอ้ยกดดันมากเลยอ่ะทำไงดี
อุยนานๆทีเธอจะพูดไงออกแบบ
ช่วยด้วย
เออแฟนๆก็อยากรู้อะไร
เรื่องความรัก
เหรอ
อย่างเงี้ย
เออเหงื่อมือ
เหงื่อออกเหรอ
เหงื่อออกละเหงื่อออกละ
เหงื่อออกแล้ว อย่ากดดันหนูเลย
จริง happy ไหม happy ไงกับการอยู่อย่างเงี้ย
happy
เรามีการคุยกับเขาไหมว่าเออการที่แบบไม่ได้เปิดเผยตัวตนก็ดี
คุยคุยค่ะคุยแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ปิดแต่แค่ยังไม่ถึงเวลาเปิด
เออ
ยังศึกษากันอยู่
คือได้มีการตกลงในส่วนนี้ไหมครับเรื่องการเปิดตัวอะไรเงี้ยหรือว่าจะรอให้มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
อืม
แบบนี้ก็สบายใจกว่า
ยังสบายใจอยู่
แล้วอย่างแบบไปกินข้าวหรือว่าไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยคือแบบต้องถึงขั้นแบบเดินห่างกันไหมอะไรอย่างงี้
ใส่หมวกเออใส่หมวก
ก็มีคนเห็น
ถ้าพี่จะเห็นพี่ก็เห็น
<laughs>
หนูว่าให้มันเป็นไป
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โห